เล่นไปนะเล่นไปนะให้ ตัวนี้บัตรไม่เป็นไรพี่แป้งดิ สวย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เอ้ย มารวมมารวมมารวมก่อนมารวมก่อนมารวม
เอาเราไอ้เชี่ยเมื่อกี้นับได้8 คนทำไมเหลือ5เองวะ
เออผมว่า
ไม่เหลือแค่นี้
เอา หายไปไหนอ่ะ
มันเจ้
เจ้านายอ่ะ
OP อยู่ล่างนะเห็นไหมตรงนู้น
ไม่เจ้านายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
เอ้า
น่าจะกำลังมาหรือเปล่าแป๊บนึงดิ เฮ้ยเขาเออไม่ใช่ นี่ไง7ละ
อย่าเผลอเดิน
มีกี่แก๊งเนี่ยมีแก๊งเออโอเค
มี5พยัคฆ์
เดี๋ยว
มีไฟมัน
ต้องดูให้
OP
โอ้มี KS ด้วย
อ่ะ
ก็คือถ้า80ผมนั่งยาวเลยนะ
โอเค
แต่ถ้ามันมาตีหัวผมลุกนะผมไม่อยู่นะ
เดี๋ยวไปค้ำให้
มาแล้วนะมาคอยหมันเข้ามาแล้วนะ
KS เข้า
เคสมา เหมือนได้เข้าทั้งสองฝ่ายตอนนี้ เพิ่ง60เองพี่ เล่นกันแล้ว
วิ่งซ้ายป่ะพี่
ขวาดิซ้ายเลย เดินอยู่นี่น้อง
คอยมัน
ถ้าขวาจะไปคอยหมันนะ
เอาซ้ายก็ได้
เราวิ่งซ้ายดีกว่าพี่
ยองยองยองสเต็ปสเต็ปพี่จอนแต่งตัวเหี้ยอะไรวะผมเก็บปะผมเก็บนะ
ออกไปแล้วครับ เขาอยู่บนเนินเมื่อกี้เขา
60 Minutes Long Play The Original Long Play
น่าจะมี OP อีกนะ
เอาปะล่ะ
ไปปะล่ะไปปะล่ะ
ไปไหน
มาปิดนี้ก่อนเลยปิดนี้
วนซ้ายเลยวนซ้ายวนซ้าย ค่อยมันมีลงมาเก็บ
พี่เลยระวัง
มีดเล่นเดี๋ยวมีดเล่น
มาไม่คันนิ้งวนไปอีก
เฮ้ยมีค่อยหมันมาฝั่งนู้นนะ
ประมาณอยู่ขวานะ
โทษพี่หมู
กูไปก่อนกูไปก่อนกูไปก่อน
ตรงนี้มันปิดยากไหมอยู่เนี่ย
ไป
เรียบร้อย
เอามากันเอากัน
เฮ้ยขึ้นไปทีละ
ขึ้นไปทำไมอ่ะ
ค่อยๆมานี่ก่อนมานี่ก่อนกลับมาก่อน
นี่ออกมาออกมาออกมา
มาตามมาตามมา เอ็งลิงกลับมา
ไฟมันเก็บอยู่นะ
ถอยอยู่ถอยอยู่ถอยอยู่เนี่ยเอาตัวเนี้ย เฮ้ย รีรีรีไปรีไป ใจเย็นค่อยๆ
ผมนะกันให้ผมนะกันให้ผม
เพื่อน
เล่นซี่เล่นซี่อย่าวิ่งฝ่าเล่นเลย กันให้ผมหน่อย
OP OP เข้ามา OP เข้ามา
แยกโซนก่อนอุ้มเพื่อนไป
พี่มาดิ เอาแม่งดิ พี่จอมเอาดิเฮีย
เอาไปชุบข้างบนได้นะพี่
โทษครับพี่
ห้าพยัคฆ์ห้าไฟหมัน
กลับมากลับมารวมกันดิกลับมารวมกันดิกลับมารวมกันดิค่อยๆเล่นทีละแก๊งค่อยๆเล่นทีละแก๊งมาปิดโลพี่ก่อนปิดโลพี่มาปิดโลพี่ก่อนดิ
ชุบข้างบนได้ชุบข้างบนได้บนเนี้ย
กูตายเฮ้ย พี่ตายพี่ตายพี่ตาย
กลับมากลับมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ก่อนปุ๊บก่อน
ชุบแล้วโอเค
ชุบเพื่อนปุ๊บก่อน
เพื่อนตายไหนอีกอะ
เอาเพื่อนไปรีเอาเพื่อนไปรีหน่อยเอาเพื่อนไปรีหน่อย กระทิง จอนพี่จอนเอาเพื่อนไปรีก่อน
จอนถอยมาก่อนพี่
ดีก่อนดีก่อน
เฮ้ยไปชนไปชนด้วยไปชนด้วยเอามาแล้ว
เอา OP ก่อนเพื่อนเราอยู่ข้างหน้าสองคน
เพื่อนมาเพื่อนทางนี้
เอาให้หมดเลย OP เอาให้หมดเลย
ดันมาเนี่ยดันมาฝั่งเนี้ยดันมาฝั่งต้นไม้เนี่ย แบ่งคนมาชุบด้วยแบ่งคนมาชุบด้วย ชุบเลยเขามีแต่ไม้พี่ แต่ไม้ชุบเลย
ค่อยมันมา
รีบเลยรีบเลยเขามีแต่
ตั้งรอที่เหลือตั้งที่เหลือตั้งรอดิ
ไม้ไปรอรับไม้ไปรอรับเครื่องอื่นด้วย
รับผมด้วย
เอา OP ให้หมดก่อนเอา OP ให้หมดก่อน
หมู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 
ครับพี่
ไม่นะเล่นไม่นะเล่นไม่นะ
ดันอยู่พี่
ตัวนี้หมัดไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องตี สวย
เอาคอยหมัดให้หมดเลย
ค่อยปิดไปค่อยปิดทีแก๊งค่อยปิด
โอพี่จอ
รีจูนไอ้บูทบูทบูท
ลีลี
ไปตาย
เพื่อนตาย
ก้มมาเลยพี่ก้มมาเลยก้มมาเลย
การผมด้วยการผมด้วย
ตาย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 
OP อยู่ขวามือนะ
OP OP
ก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มาแล้ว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 เอฟตามมา ดันให้เขาไปหา KS ดันให้เขาไปหา KS
ระวังเนินระวังเนิน
ทีละคนมีดเล่นเลย
ไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยวคนเดียวละ
คนเดียวคนเดียวมีดเล่นเลย
สวย
ดันต่อเลยดันต่อเลยค่อยๆดันไปค่อยๆพี่
นี่เนี่ยตรงนี้ก่อน ทีละแก๊งเราทีละแก๊งหมดก่อนทีละแก๊ง
ตายตายตาย
ให้ของคนเอง
ตายนะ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 พี่จอนพี่จอน
แป๊บนึงเยอะ
พี่จอน
โซนไว้คุมโซนไว้คุมโซนไว้
ตั้งรับเคสหน่อย
พี่ตายตรงต้นไม้นะ
เฮ้ยเราเล่นลงเหรอ
ไปช่วงข้างบนได้พี่
ตาย
โอ้
ตายเป็นโอ้โหเกิดมาแล้วตายเลย
ตรงนี้ตรงนี้
กระทิงระวังนะ
พี่เรียกเพื่อนมันมาเล่นด้วยกันเรียกเพื่อนมาเล่น
ได้อยู่พี่เบียร์
ตายตาย
เพื่อนเดียวเพื่อนเดียวเพื่อนเดียว
ตายตายตายเยอะตายเยอะ
เฮ้ยเขา
พอที่พร้อมนี่กัน
เรียกรวมเพื่อนก่อนพี่
มาต้นไม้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 
มาต้นไม้มาต้นไม้
มาต้นไม้
ไปไปไปเล่นหน่อยนะเล่นหน่อยนะ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
เล่นเล่นเล่นกันเจ้านายไว้กันเจ้านายไว้
มาเล่นต้นไม้ด้วยกันมาเล่นต้นไม้กันเพื่อน
ไป
พี่เปียกพี่เปียกพี่เปียกหลังพี่เปียก
ครบด้วยครบด้วยครบด้วย
กูตายกูตายกูตาย
แยกกันใช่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 แป๊บนึง
เล่นไปนะเล่นไปนะผมไปรีเพื่อนนะเอาเพื่อนไปรี
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นไปเรื่อยไปเล่นนี่ไปเล่นไปเล่นไปเล่น
ปิดเคสดิเจ้านายเฮ้ยจะไม่ถือว่าไม่มีใครรู้นะ
ตายนะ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 
ลุมเลยลุมเลย
โอเคโอเคม่วงหลอยม่วงหลอยม่วงหลอยอีกคนนึง
ม่วงสองคน
เอาหมูร้อง
เคสเคสมาเคสมา
เฮ้ยพี่เขียวเฮ้ยรีด้วยนะรีด้วยนะ
ผมดีข้างบนผมดีข้างบนเอาเคสก่อนก็ได้ ผมดีข้างบนผมดีข้างบน
ระวังเนินพี่จอนระวังเนิน
ข้างหลังหน่อยข้างหลังหน่อย
มาพอโทษโทษโทษ
เชียหายแล้ว
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ให้ไปเล่นตรงนั้นมันเล่นไม่ดีเลยว่ะไม่มองไม่เห็นอะไม่กล้าเข้าไปเลยดูดิผมไม่กล้าเข้าไปเลยเดี๋ยว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเอามีเรื่องไม่เลยเอฟไม่ต้องตีแล้วเฮ้ยม่วงเกิดม่วงเกิดเงินมั้งม่วงเหลือหนึ่งม่วงเหลือหนึ่งเห็นปะ
พี่มีดขึ้นเลย
เอาไปรีให้รีให้
เคสซ้ายมือซ้ายมือพี่ซ้ายมือครับพี่แบ๊กพี่แบ๊ก
เล่นไปเล่นไปเล่นไป เล่นไปรีให้
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สวย
เดี๋ยวม่วงคนเดียวมีดไปเล่น
เดี๋ยวม่วงม่วงม่วงมีดเล่นเลยมีดเล่น
เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลย
กล่องไม่เป็นไรพี่เก็บอยู่
สวยสวยสวย
สวยสวยสวย
เฮ้ยกัน เพื่อนเราตื่นหมดยังอะ
เดี๋ยวมาแล้วโดนถาโถมมา